หากถามว่าคนเกิดเป็นเทวดาเพราะอะไร คำตอบของคนส่วนใหญ่มักจะตอบว่าทำบุญ สร้างวัด ถวายสังฆทาน และอื่นๆ แต่เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เชื่อว่าหลายคนอาจจะประหลาดใจ หรืออาจจะปลื้มปิติที่ได้ฟัง เพราะเป็นเรื่องของคนไม่ทำบุญก็เป็นเทวดาได้ ครั้งสมัยพุทธกาลมีพราหมณ์คนหนึ่ง ชื่อว่าอทินนะปุพกะ เป็นพราหมณ์ที่มีทรัพย์สินมาก แต่ขี้ตระหนี่ ตรงตามชื่อของเขา ซึ่งมีความหมายว่าผู้ไม่เคยให้อะไรแก่ใคร เว้นแต่ตุ้มหูทองคำที่ทำให้ลูกชาย เด็กชายคนนั้นจึงมีชื่อว่า มัทธกุณฑลี ที่แปลว่าตุ้มหู จนกระทั่งมัทธกุณฑลีเติบโตเป็นหนุ่ม แต่ไม่นานความโชคร้ายก็มาเยือน เพราะอยู่ๆเกิดป่วยหนัก พราหมณ์ผู้เป็นพ่อก็ไม่กล้าให้หมอมารักษา เกรงว่าทรัพย์สินเงินทองจะหมดไปกับการรักษา จึงนำบุตรชายไปนอนนอกชานของเรือน ขณะนั้นเองพระพุทธเจ้าทรงแผ่พระญาณไปทั่วทั้งจักรวาล ภาพของมัทธกุณฑลีซึ่งกำลังนอนป่วยอย่างน่าเวทนา พระองค์ทรงตรวจด้วยทิพยญาณแล้วว่าอีกไม่นานมานพผู้นี้ต้องตาย พระองค์ปรารถนาอนุเคราะห์มัทธกุณฑลี จึงเสด็จไปเรือนของอทินนะปุพกะพราหมณ์ พระองค์จึงดำริว่าหากมานพได้เห็นรัศมีของพระองค์แล้วเกิดจิตเลื่อมใสในขณะนั้น หลังจากสิ้นลมก็จะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธองค์ทรงแผ่พระรัศมีให้มานพเห็น มัทธกุณฑลีเห็นก็อยากพนมมือขึ้นบูชา แต่ด้วยอาการป่วยทำให้ร่างกายอ่อนล้าไม่สามารถยกมือขึ้นพนมได้ ทำได้แต่เพียงใช้จิตใจน้อมรำลึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างเลื่อมใส เมื่อมานพลืมตาขึ้นมาก็พบว่าตนเองนอนอยู่ในวิมานทองคำเสียแล้ว มัทธกุณฑลีเทพบุตรสงสัยว่าตนเองมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ได้หยิบจับสมบัติทิพย์ที่สวยงาม กลับทำให้เทพบุตรระลึกถึงตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้วทรงแผ่รัศมีได้ เพราะกุศลจิตที่ได้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้านั่นเอง ทำให้ได้เกิดเป็นเทวดาและจดจำที่เรื่องราวต่างๆได้ เทพบุตรคิดถึงครอบครัวและทราบว่าบิดาอยู่ที่ป่าช้าจึงจำแลงกายเป็นพราหมณ์หนุ่มไปหาบิดา อทินนะปุพกะพราหมณ์กอดกองกระดูกของบุตรชายอยู่ไม่ห่าง พราหมณ์จำแลงจึงเดินร้องไห้เข้าไปหาพราหมณ์ผู้เป็นบิดา อทินนะปุพกะพราหมณ์เห็นดังนั้นจึงถามพราหมณ์หนุ่มว่า เจ้าร้องไห้ทำไม เทพบุตรตอบทันทีว่า ข้าหาคนทำล้อเกวียนคู่หน้าให้ข้าไม่ได้เลย อทินนะปุพกะพราหมณ์ก็ตอบว่า เจ้าอย่าได้เสียใจไปเลย เดี๋ยวข้ารับทำให้ แต่เจ้าอยากได้ล้อขนาดใด ข้าอยากได้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์บนฟากฟ้ามาเป็นเกวียนคู่หน้าของข้า อทินนะปุพกะพราหมณ์ตอบว่า เจ้าน่าจะบ้าไปแล้ว ความคิดของเจ้าเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เทพบุตรก็ตอบกลับไปว่า แล้วดูท่านสิ ร้องไห้หวังให้บุตรชายฟื้น ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เช่นกัน อทินนะปุพกะพราหมณ์ได้สติและตกตะลึงว่ามานพคนนี้รู้ได้อย่างไรว่ากองกระดูกนี้เป็นบุตรชายของตน จึงถามไปว่า ท่านเป็นใคร คนหรือเทวดา เทพบุตรก็ตอบกลับไปว่า เราก็คือเจ้าของร่างที่ท่านกอดอยู่ จากนั้นเทพบุตรจึงเผยร่างที่แท้จริง อทินนะปุพกะพราหมณ์ไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่ากำลังคุยอยู่กับเทวดาผู้เป็นบุตรชาย ลูกพ่อเจ้าเป็นเทวดาได้อย่างไร เป็นพระเมตตาของพระสมณโคดมได้เสด็จมาที่นอกเรือนและทรงแสดงพระรัศมีให้ข้าเห็น จิตตอนนั้นปิติและน้อมเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้า หลังจากนั้นพอลืมตาขึ้นมากลับได้ไปเกิดเป็นเทวดาไปเสียแล้ว ข้าขอร้องท่านพ่อและท่านแม่ ท่านทั้งสองโปรดนำทรัพย์ที่มีอยู่มากมาย จัดทำอาหารถวายพระพุทธเจ้าและพระสาวก พร้อมทั้งฟังธรรมเทศนาจากพระองค์เถิด พราหมณ์ผู้เป็นบิดาถึงกับซาบซึ้งในพระเมตตาของพระพุทธเจ้า ความโศกเศร้าเรื่องการตายของบุตรได้มลายหายไป กลายเป็นความปิติยินดี เมื่อเทพบุตรลากลับไปวิมานแล้ว อทินนะปุพกะพราหมณ์ได้ชักชวนภรรยาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และอาราธนาพระองค์พร้อมด้วยพระสาวกมาฉันภัตตาหารที่เรือน เมื่อพระพุทธเจ้าและพระสาวกมาถึงเรือน พราหมณ์ผู้ตระหนี่กลับจัดเตรียมอาหารอย่างดี และให้บริวารคอยรับใช้พระพุทธองค์และพระสาวกอย่าได้บกพร่อง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมมีใจความว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจผ่องใสแล้ว พูดอยู่ก็ดี ทำอยู่ก็ดี ความสุขย่อมไปตามเขา เพราะเหตุนั้นเหมือนเงาไปตามตัวฉะนั้น เช่นมัทธกุณฑลีเทพบุตรที่ได้ทำจิตให้ผ่องใส คือมีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ความสุขกุศลที่ได้ติดตามเขาไป แม้กระทั่งโลกหน้า คือการได้เกิดเป็นเทวดา เหมือนดังเงาตามตัวนั่นเอง และสุดท้ายนี้ขออธิบายเพิ่มเติมว่า ทุกครั้งที่มีการยกเรื่องในพระไตรปิฎกมากล่าวอ้าง หรือเป็นตัวอย่างเพื่อความเข้าใจ ก็มักจะมีคนถามเรื่องเหล่านี้ว่าเป็นจริงหรือไม่ เชื่อได้มากน้อยแค่ไหน มีใครยืนยันได้ อยากจะขอกล่าวย้ำว่าพระพุทธศาสนานั้น คนที่ปฏิบัติจะทราบด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องมีคนอื่นมาบอก และทุกเรื่องที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกที่ถือว่าเป็นคัมภีร์แห่งศาสนาพุทธนั้น เป็นเรื่องจริงที่ได้มีการพิสูจน์มาแล้วกว่า 2,500 ปี เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าและคำสอนของพระองค์ รวมธรรมวินัยและข้อปฏิบัติของเหล่าสาวกในพระพุทธศาสนา บางเรื่องมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าโดยตรง บางเรื่องเป็นเรื่องที่พระอรหันตสาวกได้เข้าไปเฝ้าและได้รับคำสอนมา และได้มีการบันทึกในภายหลังโดยพระอรหันตสาวก และมีการตรวจสอบกันอย่างละเอียดทุกตัวอักษรมาหลายครั้งเพื่อความถูกต้อง และที่สำคัญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ก่อนที่พระองค์จะเสด็จปรินิพพานกับพระอานนท์ไว้ว่า พระพุทธองค์จะไม่แต่งตั้งสาวกท่านใดเป็นศาสดาแทนพระองค์ แต่ให้ยึดถือคำสั่งสอนพระโอวาทที่อยู่ในพระไตรปิฎกนั้นจะเป็นตัวแทนของพระองค์จนกว่าศาสนาพุทธจะเสื่อมสลายไป ดังนั้นขอย้ำอีกทีว่า ถ้าเราที่บอกกับตนเองและคนอื่นว่าเป็นชาวพุทธ ถ้าชาวพุทธไม่เชื่อคำที่มาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าแล้ว แล้วเราจะไปเชื่อใครกันที่ไหนอีก อย่าตะแบงให้ตนเองต้องตกนรกอีกเลย ขอขอบพระคุณข้อมูลที่มาและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรวบรวมข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ